<coughs> Pistole 1928 หรือ Luger P08 เนี่ยนะ ฉันบอกเลยว่าปืนกระบอกนี้มันคือ femme fatale ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับช่องนี้ มันคือโมนาลิซาเวอร์ชันก็อดซิลล่าแห่งโลกสัตรวุธชัดๆ คือมันสวยจนน่าหลงใหล แต่ก็อันตรายและมีจริตจะก้านที่โคตรซับซ้อน จากตึกแถวสู่คฤหาสน์กลไก หัวเข่าตั๊กแตนสัญลักษณ์แห่งอำนาจ และถ้วยรางวัลและการอัปเดตข้อมูลล่าสุด ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ฉันจับใส่กล่องห่อของขวัญอย่างดี ริบบินสีนีออนแบล็คพิงค์แค่ไม่ต้องเขย่ากล่อง ไม่ต้องจับฉลาก นี่คือมหากาพย์ Luger P08 ฉบับสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่แกจะเคยได้ยินมา <laughs> เวอร์ไป
ย้อนกลับไปช่วงปี 1890 ก่อนจะมาเป็นลูเกอร์ที่สวยเพรียวอย่างที่เห็น บรรพบุรุษของมันคือบอชาร์ C93 ปี 1893 หน้าตามันเหมือนเหล็กแท่งประหลาดๆที่มีโหนกยื่นออกมาข้างหลังยังกะอูฐ แถมสมดุลยังห่วยแตกจนคนยิงแทบจะถือไม่อยู่ จอร์จลูเกอร์ วิศวกรชาวออสเตรียเห็นแล้วขัดใจ เขาเลยเอา C93 มาชำแหละใหม่ เขาตัดไอ้โหนกข้างหลังทิ้ง แล้วย้ายสปริงสายนาฬิกาที่เคยอยู่ข้างหลังมาไว้ในด้ามปืนแทน ผลที่ได้คือปืนที่มีสมดุลดีขึ้นแบบหน้ามือเป็นหลังมือ และที่สำคัญที่สุดคือ ด้ามจับ 120 องศา ทำไมต้อง 120 องศา เพราะมันคือองศาที่สอดรับกับสรีระข้อมือมนุษย์ที่สุด เวลาแกยกปืนขึ้นมาเล็ง ปลายลำกล้องจะชี้ไปที่เป้าหมายโดยที่แกไม่ต้องเกร็งข้อมือเลย นี่คือเหตุผลว่าทำไมลูเกอร์ถึงเป็นปืนที่ยิงได้ธรรมชาติที่สุดในโลกยุคนั้น หัวใจที่เปราะบางแต่ทรงพลังหรือ Toggle Lock ไอ้ระบบขาตั๊กแตนที่ฉันเคยบอกรอบนี้มาดูไส้ในกัน ระบบนี้เรียกว่า Short Recoil Toggle Lock มันทำงานแบบนี้แก จังหวะระเบิด เมื่อกระสุนถูกยึด ลำกล้องและโบะจะถอยหลังมาด้วยกันในระยะสั้น นี่คือที่มาของคำว่า Short Recoil จังหวะปลดล็อก เมื่อถอยมาถึงจุดหนึ่ง ข้อพับ จะไปชนกับสันโค้งที่โครงปืน สันนี้จะบังคับให้ข้อพับหักตัวขึ้นเหมือนเข่าคนงอ จังหวะคัดปลอก พอมันงอขึ้นก็จะดึงปลอกกระสุนเปล่าออกมาแล้วดีดทิ้งขึ้นบน ดีดใส่หน้าคนยิงได้เลยนะถ้าถือไม่ดี จังหวะป้อนกระสุน สปริงที่ซ่อนอยู่ในด้ามปืนจะดีดชุดข้อพับให้ยืดตรงกลับมาเหมือนเดิมพร้อมกับกวาดกระสุนนัดใหม่เข้าลำกล้อง ความซับซ้อนที่น่ารำคาญ ปืนนี้ไม่มีสไลด์เหมือนปืนกลอกหรือโค้ง 1911 แต่มันใช้การขัดกร่อนด้วยแรงเสียดทานและความเป๊ะขององศาข้อพับ ถ้าแกใช้น้ำมันหล่อลื่นผิดประเภท หรือมีเม็ดทรายเล็กๆ เข้าไปติดในข้อพับ ปืนจะกลายเป็นที่ทับกระดาษทันที นี่คือความเอาแต่ใจแบบลูกคุณหนูแบบของจริง Si vis pacem para bellum ปรัชญาในคราบทองแดง คำว่า Parabellum ไม่ใช่ชื่อยี่ห้อไก่ทอดนะแก แต่มันมาจากภาษาละตินที่ว่า Si vis pacem para bellum แปลว่า หากเจ้าต้องการสันติภาพจงเตรียมพร้อมสำหรับสงคราม นี่คือรหัสโทรเลขของบริษัท DWM และจอร์จลูเกอร์ก็หยิบเอาคำนี้มาตั้งชื่อทั้งปืนและกระสุน เพื่อจะบอกโลกว่านี่คืออาวุธที่จะสยบทุกอย่างเพื่อสันติภาพในแบบของเยอรมัน โคตรเท่ไหมล่ะ ความหมายมันดูเป็นพระเอกที่พร้อมจะร้ายสุดๆเลย ตอนแรก Luger P08 ใช้กระสุนขนาด 7.65 คูณ 21 มิลลิเมตร Parabellum หรือ.30 ลูเกอร์ ซึ่งมันแม่นมาก แรง recoil น้อย แต่ปัญหาคือแรงประทะมันต่ำเกินไปแก ในปี 1902 กองทัพเยอรมันก็บ่นว่า เฮ้ย จอร์จปืนนายน่ะดี แต่กระสุนมันเจาะไม่เข้า หรือว่า stopping power มันต่ำนั่นแหละ จอร์จลูเกอร์เลยทำสิ่งที่เรียกว่าการขยายปากขวด เขาเอาปลอกกระสุน 7.65 มาตัดให้สั้นลงเหลือ 19 มิลลิเมตร แล้วขยายปากขวดให้กว้างขึ้นเพื่อยัดหัวกระสุนขนาด 9 มิลลิเมตรลงไปแทน ผลลัพธ์คือเกิดเป็นกระสุน9คูณ19 มิลลิเมตร Parabellum หรือที่ฝรั่งชอบเรียกว่า 9 มิลลิเมตรนาโตในปัจจุบัน ความเจ๋งคือมันได้กระสุนที่แรงประทะสูงขึ้น ในขณะที่ตัวปืนไม่ต้องขยายขนาดตามตัวกระสุนมากนัก เป็นการแก้ปัญหาเชิงวิศวกรรมที่ฉลาดเป็นกรดในยุคนั้นนะ จนคนทั้งโลกต้องก้มหัวให้ ทำไมต้อง9คูณ19 วะ อยากลิ้นคำให้คล้องจองแบบพี่สตังค์หรือเปล่า ก็แล้วแต่ไม่อ่ะ 9 คือขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหน้าตัดของหัวกระสุน มิลลิเมตรนะ 19 คือความยาวของปลอกเหล็กมิลลิเมตร มันเป็นกระสุนที่อยู่ตรงจุด sweet spot พอดีเป๊ะเลย คือแรง recoil ไม่กระชากจนคุมปืนไม่ได้ วิถีกระสุนค่อนข้างราบเรียบในระยะประชิดถึงกลาง ความจุ ขนาดมันกระทัดรัดทำให้แมกกาซีนไม่ต้องใหญ่เทอะทะ ใส่ในแมกกาซีนแถวคู่ได้เยอะ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 และ 2 ฝ่ายอักษะหรือเยอรมันใช้ 9 มิลลิเมตรเป็นหลัก ในขณะที่ฝั่งสัมพันธมิตรหรืออเมริกายังบ้า.45 ACP อยู่ แต่พอจบสงครามทุกคนเริ่มเห็นพ้องต้องกันว่า เออ 9 มิลลิเมตรของไอ้พวกเยอรมันนี่มันดีจริงว่ะ จนกระทั่งในปี 1950 ถึง 1960 กระสุน9คูณ19 มิลลิเมตร Parabellum ก็ถูกเลือกให้เป็นกระสุนมาตรฐานของนาโต และปัจจุบัน 60-70%ของหน่วยงานตำรวจและกองทัพทั่วโลก รวมถึงในไทยด้วย ก็ใช้ไอ้กระสุนที่จอร์จลูเกอร์คิดขึ้นมาเพื่อปืน P08 นี่แหละ
ถ้าแกไปดูหนังเก่าๆ หรือรูปถ่ายปืนลูเกอร์ยุคแรก กระสุน 9 มม จะมีหัวเป็นรูปกรวยตัด ซึ่งมันมีปัญหาเรื่องการป้อนกระสุนที่มักจะติดขัดบ่อยในปืนระบบ Toggle Lock ต่อมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 พวกเขาเลยเปลี่ยนหัวกระสุนให้เป็นรูปทรงมน หรือว่า ogive หรือว่า round nose แบบที่เราเห็นกันเกลื่อนในปัจจุบัน เพื่อให้มันสไลด์เข้าลำกล้องได้ลื่นไหลเหมือนเอาน้ำมันลูบอะ นี่คือ detail เล็กๆ ที่บอกว่าลูเกอร์กับ 9 มม มันโตมาด้วยกันจริง ๆ ถ้า Luger P08 คือดาบชั้นดี กระสุน 9 มม Parabellum คือคมดาบที่ทำให้ดาบเล่มนั้นมีค่า แกเชื่อไหมว่าลูเกอร์เคยรับใช้ชาติไทยด้วยนะ ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ประมาณปี 1919 ถึง 1937 กรมตำรวจไทยในสมัยนั้นน่ะเคยสั่งซื้อลูเกอร์จากเยอรมันมาใช้งาน โดยจะมีตราประทับรอยกงจักรหรือตัวอักษรไทยที่ปืนด้วยนะแก ถ้าแกไปเดินตลาดพระแล้วเจอลูเกอร์มีตรากงจักร อย่าปล่อยให้หลุดมือเด็ดขาด Luger P08 คือความย้อนแย้งในตัวเองแก มันเป็นปืนที่ดีเกินไปสำหรับสงคราม เพราะความสวยของมันทำให้มันผลิตได้ช้าและแพง ใช้เวลาผลิตนานกว่า P38 ถึง 2 เท่า แต่มันคือปืนที่ทรงพลังที่สุดในแง่ของสัญลักษณ์ มันคืออำนาจ ความเป็นระเบียบ และความหยิ่งผยองของวิศวกรรมเยอรมัน แกต้องรู้ว่าลูเกอร์ไม่ได้มีแค่รุ่นเดียว มันถูกแตกกิ่งก้านออกมาตามการใช้งานที่โคตรจะเฉพาะทาง P.04 Navy Luger รุ่นกองทัพเรือ ลำกล้องยาว 6 นิ้ว มีศูนย์หลังปรับได้ 2 ระดับคือ 100 และ 200 เมตร เพราะทหารเรือเขาเชื่อว่าต้องยิงไกลกว่าชาวบ้านเขา LP08 Artillery Luger รุ่นปืนใหญ่ ลำกล้องยาวเฟื้อยถึง 8 นิ้ว มาพร้อมกับพานท้ายไม้ที่เอามาต่อก้นปืนให้กลายเป็นปืนเล็กยาวได้ด้วย The Snail Magazine หรือว่า Trommel Magazine 08 นี่คือทีเด็ดแก มันเป็นแมกกาซีนทรงกลมบรรจุ 32 นัด หน้าตาเหมือนหอยทากอะเอาไว้ให้หน่วย Stormtroopers หรือว่า Stormtroopers ใช้กวาดล้างศัตรูในระยะประชิดในสงครามโลกครั้งที่ 1 ก่อนที่จะมีปืนกลมือเกิดขึ้นมาจริง ๆ ซะอีก มันมีเรื่องลึกๆ ลับ ๆ ของปืนที่เกือบจะทำให้ประวัติศาสตร์พลิกผันด้วยนะ เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี 1907 กองทัพสหรัฐอยากได้ปืนพกใหม่ ลูเกอร์เลยสร้างลูเกอร์ขนาด.45 ACP ขึ้นมา 2 กระบอก เพื่อไปแข่งเพื่อเข้าทดสอบที่ Springfield Armory หมายเลขหนึ่งหายสาบสูญไปในประวัติศาสตร์ เชื่อกันว่าถูกพังยับเยินจากการทดสอบและถูกทำลายทิ้ง หรืออาจถูกแยกชิ้นส่วน แต่ใครจะรู้ ถ้ามันยังอยู่ มันอาจจะนอนนิ่งในห้องใต้ดินของลูกหลานนายพลสักคนหนึ่ง หมายเลข 2 ยังอยู่ และมันคือ The Holy Grail of Lugers มีมูลค่าประมูลสูงถึง 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 35 ล้านบาท ลองคิดเล่น ๆ ดูวันนั้นถ้ากองทัพสหรัฐเลือกลูเกอร์แทนที่จะเลือกคอร์ 1911 หน้าตาของสงครามและวัฒนธรรมปืนในอเมริกาคงเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลยมั้งเนาะ มันไม่ได้แพ้เพราะว่าห่วยซะทีเดียวนะ แต่มันแพ้เพราะว่า ego and politics ปืนลูเกอร์ยิงแม่นมาก แต่กลไก toggle lock มันซับซ้อนเกินไปสำหรับสนามรบที่เต็มไปด้วยโคลน จุดแตกหัก กองทัพสหรัฐสั่งให้ผู้เข้าแข่งขันผลิตปืนตัวอย่างเพิ่มอีก 200 กระบอก เพื่อทดสอบรอบต่อไป DWM บริษัทของลูเกอร์ตอบปฏิเสธ พวกเขามองว่าทำไปพวกแกก็ไม่ซื้อหรอก พวกแกจะเอาคอลที่เป็นของอเมริกันอยู่แล้ว เลยถอนตัวดื้อๆ ผลลัพธ์คอฟ1911 ชนะ กลายเป็นตำนานปืนพกคู่กาย GI ในขณะที่ลูเกอร์กลายเป็นสัญลักษณ์ของฝ่ายนาซีในเวลาต่อมา เวลาแกไปส่องปืนลูเกอร์ ให้ดูที่ข้อพับหรือว่า toggle มันจะมีตราประทับของผู้ผลิตที่บอกราคาได้เลย DWM Deutsche Waffen und Munitionsfabriken ผู้ผลิตดั้งเดิม งานเนี้ยบสุด ราคาดีสุด Erfurt โรงงานของรัฐบาลเยอรมัน งานจะดูหยาบกว่านิดหน่อยแต่ทนทานเหมาเซอร์ หรือว่ารหัส S/42 42 แล้วก็ BYF รับช่วงต่อในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นรุ่นที่พบเห็นได้บ่อยที่สุด Krieghoff ผลิตให้กองทัพอากาศลุฟบาเฟ่โดยเฉพาะ งานสวยมากและหายากสุดๆ ใครมีนี่คือระดับเศรษฐีเลย Black Widow เป็นรุ่นยอดฮิตของนักสะสม คือเหมาเซอร์ลูเกอร์ช่วงปี 1941 ถึง 1942 ที่เปลี่ยนจากด้ามไม้เป็นพลาสติกเบคไลท์สีดำ และผิวเหล็กรมดำเข้มๆ ดูดุดัน ในสงครามโลกครั้งที่ 2 ลูเกอร์กลายเป็นเครื่องหมายแสดงยศของทหารเยอรมัน โดยเฉพาะพวก officer ใครพกลูเกอร์คือดูรวย ดูเท่ ดูมียศ มันเลยกลายเป็นของสะสมหรือว่า War Trophy อันดับหนึ่งที่ทหารอเมริกันอยากได้มากที่สุด ทหารบางคนยอมเสี่ยงตายคลานเข้าไปในรังศัตรู เพื่อเก็บลูเกอร์จากศพนายทหารเยอรมันมาเป็นของที่ระลึกด้วยนะ แต่มันมีมุมดำนะแก มีเรื่องเล่าว่าทหารเยอรมันบางคนจงใจวางปืนลูเกอร์ทิ้งไว้ที่โล่งเหมือนลืมไว้ แต่จริงๆ คือซ่อนกับดักระเบิด booby trap ไว้ข้างใต้ พอทหารอเมริกันวิ่งเข้าไปเก็บด้วยความโลภตุ้ม กลายเป็นตำนานบทเรียนราคาแพงของพวกล่าของสะสมไปเลย ปัจจุบันลูเกอร์ยังคงเป็นปืนพกที่มีการประมูลในสหรัฐอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นไปที่การพิสูจน์ว่า matching numbers หรือว่าเลข serial บนชิ้นส่วนทุกชิ้นต้องตรงกัน เพราะลูเกอร์เป็นปืนที่ชิ้นส่วนถูกขัดแต่งมาเพื่อกระบอกนั้นโดยเฉพาะ เปลี่ยนสลับมั่วๆ ปืนจะเสียราคาและประสิทธิภาพทันที Luger P08 ไม่ใช่ปืนแก มันคืองานศิลปะด้านวิศวกรรมที่ดันเกิดมาผิดยุค มันซับซ้อนลึกลับเกินไปสำหรับสงครามที่เน้นการผลิตจำนวนมาก มันสวยและเล่นตัวเกินไปจนสุดท้ายโดนวอลเทอร์ P38 เข้ามาเสียบแทนในช่วงท้ายสงครามโลกครั้งที่ 2 เพราะว่าวอลเทอร์ P38 ผลิตง่ายกว่าและทนมือทนเท้ากว่า แต่ในแง่ของความขลังลูเกอร์กินขาด ในแง่ของ iconic ลูเกอร์กินขาด และในแง่ของช่องนี้ช่วยกดถูกใจคอมเมนต์และกดติดตามช่องนี้ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องอื่น ๆ ที่ฉันจะหามาเล่าให้ฟังอีก ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้ มีคนแค่ 20-30%เท่านั้นแหละที่ฟังฉันพูดจนจบ ขอบคุณค่ะ